สวัสดีครับทุกคนอยู่ผมเตอร์ใน TechLifeNow นะฮะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงโปรแกรมการย้ายแชทนะผมไม่ว่าจะเป็นรูป หรือว่าจะเป็นเพลง หรือว่าจะเป็นคลิปเสียงนะครับผมหรือว่าจะเป็นภาพต่างๆเนี่ยใน Line ของเรานะผมจากมือถือ Android ไปยัง iOS นะครับผมกับโปรแกรมที่มีชื่อว่า iCarefone for Line นะผมจะเป็นอะไรยังไงบ้างเนี่ยใช้งานดีไหมอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาทำให้ดูกันเลยนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยฝากกด subscribe กันด้วยนะฮะตอนนี้เรามาอยู่กันที่หน้าตาของตัวโปรแกรม iCarefone for Line กันแล้วนะครับผมแล้วก็จะมาดูหน้าต่างของเขาก่อนเลยนะก็จะมีหน้าต่างของการโอนนะครับผมการสำรองข้อมูลและการดูและการกู้คืนนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการที่จะสำรองข้อมูลอย่างเดียวนะครับก็สามารถใช้หน้าต่างนี้ได้เลยแต่สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะย้ายข้อมูลจาก Android ไป iOS นะครับผมก็คือจากเครื่อง Android เครื่องนี้ไปเครื่อง iOS เครื่องนี้นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าสามารถย้ายแบบ Android ไป Android ก็ได้หรือว่าจาก iOS ไป iOS ก็ได้นะแต่ว่าจาก iOS ไป Android เนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้นะครับผมแล้วก็ข้อดีของโปรแกรมตัวนี้เลยเนี่ยก็คือรองรับการใช้งานที่เป็นแบบภาษาไทยนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าเราสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาอื่นได้อีกมากมายนะครับผมแต่ว่าก็จะมีภาษาไทยในการใช้งานด้วยซึ่งสะดวกในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับผมตรงนี้เราก็จะทำการเชื่อมต่อข้อมูลกันเลยนะครับผมสำหรับเครื่อง Android เนี่ยเราจะต้องต่อก่อนเพราะว่าเราต้องการที่จะใช้ Android เนี่ยย้ายไป iOS นะครับผมก็ทำตามต่อก่อนเลยนะครับผมอ่าเครื่อง Android เครื่องนี้นะฮะต่อเข้าไปปุ๊บนะครับ แล้วเราก็ทำการ เลือกเป็นแบบ การโอนถ่ายข้อมูลที่เป็นแบบอันนี้นะครับผม อ่าเลือกเป็นไฟล์ transfer นะครับผมแล้วก็ถ้าเขามีอะไรให้ตั้งเนี่ยเราตั้งเพิ่มเติมได้เลยนะแล้วก็จะมีในส่วนของการเชื่อมต่อเครื่อง iPhone ของเราเข้าไปนะครับผมหลังจากที่เราต่อ Android เข้าไปแล้วนะครับผมแล้วก็ต่อ iPhone ของเราต่อเข้าไปเลยเพื่อทำการย้ายมาอย่างเครื่องนี้นะครับผมเป็นเครื่องที่เราต้องการจะย้ายมานะครับผมทีนี้เนี่ยข้อมูลเดี๋ยวผมให้ดูกันก่อนก่อนที่เราจะไปกดการโอนครับผมในแชทของผมเนี่ยผมจะมีในส่วนของการทดสอบการส่งภาพนะครับผมที่เป็นแชทนะครับผมแล้วก็เป็นสติกเกอร์แล้วก็เป็นข้อความเสียงเอาไว้อ่าเดี๋ยวผมลองเปิดข้อความเสียงนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ test test test
อ่าก็จะเป็นการที่ผมลองส่งเป็นแบบทดสอบไปนะครับผมเพื่อที่จะดูว่าเสียงอะไรต่างๆส่งไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าทั้งหมดนี้เนี่ยเราจะได้เห็นกันแบบครบๆในเครื่อง iPhone หรือเปล่านะครับผมหลังจากที่เราเช็คแล้วเราทำการกดการโอนไปได้เลยนะครับผมเขาก็จะถามว่าเนี่ยถ้าเรากดแล้วเราก็ต้องแน่ใจนะว่าเครื่องบน iPhone ของเราเนี่ยข้อความ LINE ทั้งหมดจะหายนะครับผมเหมือนถูกรีเซ็ตแล้วก็ตอบดำเนินการต่อไปได้เลยนะครับผมถ้าเราแน่ใจแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็จะทำการให้เรา backup ข้อมูลบน Google Drive ก่อนนะครับผมการ backup เนี่ยง่ายๆเลยแล้วก็กดวิธีการตั้งค่านะครับผมหรือว่าฟันเฟือง แล้วก็ไปที่หัวข้อที่เขียนว่าแชทนะครับผมตรงนี้เลย กดไปแชทนะครับแล้วเขาก็จะมีหัวข้อบนสุด backup and restore chat history นะครับผมถ้าเป็นภาษาไทยก็เป็นอีกแบบนะแล้วเราก็ทำการล็อกอิน Gmail ของเราเข้าไปเลยนะครับผมตรงนี้แล้วก็ทำการกด backup to Google Drive นะครับผมอ่ะ backup ไป ปุ๊บอ่าหลังจาก backup เสร็จเขาก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคไป อันนี้เรียบร้อยแล้วสำหรับการ backup ข้อมูลของ LINE เรานะครับผมที่เราก็กดสำรองข้อมูลแล้วนะครับผมหลังจากที่เราทำตามข้อมูลทั้งหมดที่เขาขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับผมอ่ะกดไปเขาก็จะให้เราทำการสแกน คิว อาร์ code เดี๋ยวตรงนี้ผมสแกน คิว อาร์ code ก่อนนะครับโอเค หลังจากที่เราสแกนแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นหน้านี้มานะฮะก็ทำการกดล็อกอินไปเลยนะครับ แล้วก็จะขึ้นว่า login successful แล้วกดโอเคไป มันก็จะเด้งกลับไปที่หน้าหลักของเรานะครับ ทีนี้เนี่ยในหน้าต่างของตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาให้ทำการล็อกอินตัว Gmail นะครับผมที่ทำการ backup ตัวแชทของเราไว้เราก็ทำการล็อกอินตัว Gmail เข้าไปได้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะใช้เมลที่ทุกคนเห็นไปก่อนหน้านี้แล้วนะ อันนี้เป็นเมลที่ผมสมัครขึ้นมาใช้เป็นแบบทดลองในครั้งนี้นะครับผมโอเค หลังจากที่เราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับผมเขาก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มานะฮะเราก็ทำการกดว่าฉันยอมรับไปนะครับผมสำหรับของทุกๆคนเลยนะครับ หลังจากที่เรากดแล้วเนี่ยเขาก็จะทำการดาวน์โหลดข้อมูลนะครับผมตรงนี้ไปนะฮะซึ่งด้วยความที่ข้อมูลผมน้อยมันก็จะแป๊บเดียวนะครับผมแล้วเขาก็จะถามว่าเราแน่ใจใช่ไหมว่าเครื่อง iPhone เครื่องนี้ของเรานะครับมีพื้นที่ว่างพอตามที่เขาเขียนไว้ตรงนี้ของแต่ละคนไม่เท่ากันนะถ้าข้อมูลคุณเยอะนะครับคุณก็จะมีข้อมูลตรงนี้ที่มีปริมาณมากขึ้นนะครับผมเท่านั้นเองถ้าเราแน่ใจว่าพอแล้วซึ่งผมแน่ใจว่าพอแล้วผมก็จะทำการกดเข้าสู่ระบบไปนะครับเขาก็จะทำการโหลดข้อมูลไปสักพักเนี่ย iPhone ของเราจะขึ้นว่า Restore in progress นะครับผมเขาก็จะทำการ restart เครื่องเราหนึ่งทีนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วเพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลาสำหรับทุกคนนะครับผมสำหรับตอนที่มันขึ้น Apple Logo แล้วเนี่ยให้เรารอแป๊บหนึ่งนะครับผมเขาก็จะทำการโหลดข้อมูลสำหรับตัวแชทของเราเนี่ยไปยังเครื่อง iPhone ของเรานะครับผมก็รอกันแป๊บเดียวนะฮะ โอเค หลังจากนั้นเนี่ย iPhone ของเราก็จะติดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเราก็ทำการเข้าไปที่โปรแกรม Line ของเราเลยนะครับผมโดยที่เราจะต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไปด้วยนะ โอเค อันนี้เครื่องนี้เสร็จแล้วนะครับผมไม่มีอะไรแล้วเราก็ทำการออกไปเลยนะครับผมเพราะว่าเขาย้ายข้อมูลไปแล้วนะฮะ โอเค ทีนี้เราทำการล็อกอินเข้าที่ตัว Line ของเราในเครื่อง iPhone ได้เลยนะครับผมแล้วก็กดล็อกอินไปนะครับ ทีนี้เราก็เลือก Login in my phone number นะครับผมอ่ะตรงนี้เลือกไปนะครับ ทีนี้ให้เราทำการใส่เบอร์ของเราเข้าไปตรงนี้เลยนะครับผม ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนเบอร์อะไรเดี๋ยวผมขอใส่เบอร์ตรงนี้นิดนึงนะฮะโอเค หลังจากที่เราใส่เบอร์แล้วก็ใส่โค้ดที่เขาส่งมาแบบนี้แล้วนะครับผมเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ให้เราทำการกด yes that my account นะครับผมหรือว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็คือนี่คือเอ่อ ไอ ดี ของฉันอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็กดตรงนี้ไปนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะทำการให้เราใส่ password ของเรานะครับผมแล้วก็ใส่ในส่วนของ password line ของเราเข้าไปได้เลยนะฮะ อันนี้ผมใส่เสร็จแล้วนะ เราก็กดต่อไปได้เลยนะครับ เขาก็จะถามเราว่าเราเนี่ยต้องการที่จะ backup ข้อมูลคืนมาหรือเปล่านะครับ ตรงนี้เนี่ยให้เรากด skip this step ไปเลยนะครับผมเพราะว่าตัวโปรแกรม iCarefone for Line เนี่ยเขาทำให้แล้วนะครับ แล้วก็กด skip ไปเลย แล้วก็กดนี้ไปนะครับ โอเคไป ก็จะเห็นว่าแชทเนี่ยมันจะมาขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม โดยที่เราไม่ต้องไปกด backup ผ่านตัวเขาเรียกว่าอะไร ตัว Line ของเรานะครับผม เราไม่ต้องไป backup ผ่านส่วนนั้นนะ คือเราใช้ตัวโปรแกรม iCarefone for Line จัดการให้เลยนะครับ เรามาดูในส่วนของแชทกัน ก็จะเห็นว่าภาพมานะครับผม แชทมานะครับ สติ๊กเกอร์มา แล้วก็จะมีในส่วนของข้อความเสียงอ่ะ
แปดเก้าสิบ test test test
อ่า นี่ยังเล่นได้นะครับปกติ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ test test test
อ่า ก็จะเห็นว่ามาแบบครบๆเลยนะครับผมก็คือเราสามารถใช้งานได้ทุกส่วนแบบแชทมาครบหมดเลยนะครับผมไม่มีอันไหนที่จะไม่มานะครับผมนี่ก็คือการทดสอบแบบง่ายๆให้ทุกคนได้ดูกับการใช้งานตัวโปรแกรม iCarefone for Line นะครับผมก็คือทั้งหมดนี้แล้วนะครับผมสำหรับการทดสอบก็จะเห็นว่าแชทเนี่ยมาทั้งหมดแล้วก็ในส่วนของ Line ในเครื่องนี้เนี่ยก็จะไม่สามารถเข้าได้แล้วนะครับผมเป็นแบบนี้ไปแล้วนะฮะอ่ะโอเค นี่ก็คือทั้งหมดแล้วนะครับผมสำหรับการทดสอบนะครับผมในการย้ายข้อมูลนะครับผมผ่าน Line จาก Android ไป iOS ก็จะเป็นง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับผมที่รับชมมาถึงตอนนี้ฝากกด subscribe แล้วก็ไปลองใช้งานกันดูนะผมว่าชอบไม่ชอบอะไรยังไงมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ